สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ พบกับครูพี่แก้มนะคะ นางสาวนฤมลสุริยศค่ะ เอ๊ะวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะ มีใครตอบครูได้บ้าง เรื่องอะไรนะคะ การผจญภัยของสุดสาครตอนสุดสาครเข้าเมืองการะเวกนั่นเอง เมื่อสักครู่นะคะ เราก็ได้ฟังเพลงตัวละครลับไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะ สนุกกันใช่ไหมคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวละครไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันต่อว่า เรื่องราวนะคะว่าระหว่างกว่าที่สุดสาครเนี่ยเขาจะเข้าเมืองการะเวกเพื่อไปตามหาพ่อเนี่ยเขาพบเจอกับอะไรบ้าง เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวว่ามีเรื่องราวเป็นมายังไงนะคะ เราต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าใครเป็นผู้แต่งเรื่องนี้นะคะ ซึ่งผู้แต่งก็คือท่านสุนทรภู่นั่นเอง หรือพระสุนทรโวหารนะคะ เป็นกวีเอกของไทยนะคะ ท่านเนี่ยได้มีการรังสรรค์ผลงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จากที่เราได้เรียนกันมานะคะ ท่านสุนทรภู่นะคะ ได้แต่งเรื่องนี้ค่ะอยู่ในรัชสมัยของรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ รัชกาลที่เท่าไหร่นะ รัชกาลที่ 2 นั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะเด็กๆ ได้รับความนิยมนะคะ ตลอดทุกยุคทุกสมัยเลย เพราะว่าเรื่องนี้นะคะ มีเนื้อเรื่องที่มีความตื่นเต้น มีความสนุกสนาน เนื้อหาของเรื่องนะคะ เป็นแนวผจญภัยค่ะทำให้ผู้คนนะคะ อยากที่จะติดตามต่อว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ มีฉาก มีบรรยากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีคำคม มีคตินะคะ ที่เด็กๆ เนี่ยถ้าหากเรียนวันนี้แล้ว ครูเชื่อเลยว่าเด็กๆ ทุกคนเนี่ยจะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างแน่นอน เมื่อรู้อย่างนี้แล้วอยากเรียนกันหรือยังเอ่ย ไม่ได้ยินเลยค่ะ อยากเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกันเลย เนื้อเรื่องการผจญภัยของสุดสาคร ตอนสุดสาครเข้าเมืองการะเวก นางเงือกได้ให้กำเนิดลูกชาย ชื่อว่าสุดสาคร สุดสาครเป็นลูกชายของนางเงือกและพระอภัยมณี โดยที่มีพระฤาษีหรือว่าโยคี ที่อาศัยอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารเป็นคนเลี้ยงดู แล้วก็สั่งสอนวิชาต่างๆให้
ได้ 10 เดือนเหมือนได้สัก 10 ขวบ ดูขาวอวบอ้วนท้วนเป็นนวลฉวี ออกวิ่งเต้นเล่นได้ไกลกุฏี เที่ยวไล่ขี่วัวควายสบายใจ แล้วลงน้ำปล้ำปลาโกลาหล ดาบสบ่นปากเปียกเรียกไม่ไหว สอนให้หลานอ่านเขียนร่ำเรียนไป แล้วก็ให้วิทยาวิชาการ รู้ล่องหนทนคงเข้ายงยุทธ เหมือนสินสมุทรพี่ยาทั้งกล้าหาญ ได้เห็นแต่แม่มัจฉากับอาจารย์ จนอายุกุมารได้ 3 ปี
จากบทประพันธ์ข้างต้นนะคะ ที่เด็กๆได้ฟังไปค่ะ เรามาช่วยกันสังเกตนะคะว่าเอ๊ะสุดสาครเนี่ยมีลักษณะภายนอกเป็นยังไงคะ เป็นเด็กที่ยังไง ขาวอ้วนท้วนนะคะ สมบูรณ์ เป็นเด็กที่ชอบทำกิจกรรมอะไรคะ เป็นเด็กที่ชอบวิ่งนะคะ ชอบวิ่งเล่นค่ะ แล้วก็มีพระเจ้าตานะคะ หรือว่าฤาษีค่ะ เป็นคนสอนทั้งในเรื่องของวิชาต่างๆนะคะ ให้สุสาครเนี่ยได้ร่ำเรียนเพื่อที่จะให้เก่งเหมือนใครนะ ใช่แล้วค่ะ เก่งเหมือนสินสมุทรก็คือพี่ของสุสาครนั่นเอง จนกระทั่งสุสาครอายุได้3ขวบ สุสาครก็เกิดความสงสัยว่าทำไมตนเองเนี่ยถึงไม่มีพ่อ จึงไปถามพระเจ้าตาว่า พระเจ้าตา พระเจ้าตา ทำไมหลานถึงไม่มีพ่อ หลานอยากมีพ่อ หลังจากนั้นฤาษีก็เลยให้สุสาครเนี่ยออกไปตามหาพระบิดา นั่นก็คือพระอภัยมณีนั่นเอง ก่อนที่สุสาครจะออกไปตามหาพระอภัยมณีฤาษีก็ได้ทำการบวชให้กับสุสาครให้เป็นฤาษีน้อย หลังจากนั้นก็ให้ไม้เท้าวิเศษเพื่อใช้ในการบังคับม้านิลมังกร และที่สำคัญคือฤาษีได้ให้ปิ่นทองที่เป็นสัญลักษณ์ เพื่อถ้าหากวันใดวันหนึ่งที่สุสาครไปเจอกับพระอภัยมณี จะได้เป็นเครื่องการันตีแล้วก็เป็นเครื่องยืนยันว่า นี่แหละคือลูกที่แท้จริงของพระอภัยมณีนั่นเอง ก่อนออกเดินทางสุสาครก็คิดได้ว่าต้องไปร่ำลานางเงือกผู้เป็นแม่ก่อน สุสาครก็เลยเดินทางไปหานางเงือกแล้วก็ร่ำลากันด้วยความอาลัยอาวรณ์
นางเงือกน้ำกำสรดสะกดจิต สุดจะคิดคับทรวงดวงสมร จะทานทัดขัดไว้มิให้จร สุดสาครของแม่จะแดดาน นางดูหน้าอาลัยใจจะขาด ดั่งฟ้าฟาดทรวงแยกให้แตกฉาน สะอื้นอั้นตันใจอาลัยลาน แสนสงสารโศกาแล้วว่าพลาง โอ้ทูลหัวตัวแม่นี้ไม่ห้าม สุดแต่ตามใจปองอย่าหมองหมาง แต่ปราณีที่ไม่แจ้งรู้แห่งทาง จะอ้างว้างวิญญาณในวารี เคยกินนมชมชื่นระรื่นรส พอจะอดนมหมองละอองสี ทั้งยอมเยาว์เบาความได้3 ปี เล็กเท่านี้นี่จะไปกระไรเลย
จากบทประพันธ์นะคะที่เด็กๆเนี่ยได้อ่านแล้วก็ฟังคุณครูไปนะคะ จะเห็นได้ว่าเนื้อหาส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นในเรื่องของนางเงือกเนี่ยมีความทุกข์ใจนะคะแล้วก็เป็นห่วงลูกเป็นอย่างมากบอกสุสาครว่าอย่าไปเลยลูก เพราะว่ามันอันตรายอายุเพียงแค่กี่ขวบเอง แค่3 ขวบเองก็อยากจะออกไปตามหาพ่อแล้ว แม่เนี่ยไม่ห้ามนะ แต่ว่าใจจริงๆก็คือไม่ได้อยากให้ลูกไป เป็นห่วงลูกอย่างสุดหัวใจเลยค่ะ หลังจากที่สุดสาครได้ร่ำรากับพระฤาษีและแม่ผู้คือนางเงือกแล้ว หลังจากนั้นสุดสาครก็ได้เดินทาง แต่ก็ว่าพลัดหลงไปในเกาะผีสิง ในนั้นมีผีเยอะแยะมากมายทำให้สุดสาครเนี่ยต้องต่อสู้กับผีเป็นเวลาถึง 7 วัน 7 คืน จนตนเองนั้นหมดเรี่ยวแรง หลังจากนั้นสุดสาครก็ได้เดินทางต่อจนกระทั่งไปพบกับชีเปลือย ชีเปลือยผู้มีความโลภก็อยากได้ไม้เท้าวิเศษ แล้วก็ม้านิลมังกรของสุดสาคร จึงออกกลอุบายล่อลวงสุดสาครให้ขึ้นไปบนเหว หลังจากนั้นก็ทำการผลักสุดสาครให้ตกลงไปเหว เด็กๆคิดว่าหลังจากที่สุดสาครตกลงมาจากเหวแล้ว สุดสาครจะมีอาการเป็นอย่างไรคะ เด็กๆอาจจะคิดว่าสุดสาครตายบ้าง หรือว่าได้รับบาดเจ็บบ้างใช่ไหมคะ เฉลยก็คือสุดสาครนะคะ ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยตกไปกระแทกกับหินนะคะ แล้วก็นอนสลบไปถึง 3 วัน พอฟื้นขึ้นมานะคะ ใจของสุดสาครก็คือใจเสียแล้วนะคะ ไหนจะคิดถึงแม่คิดถึงพระฤาษีนะคะ หิวนมแม่ด้วยก็เลยร้องออกมาว่า พี่ม้านิลมังกร ไปตามฤาษีให้หน่อยไปตามพระเจ้าตาให้หน่อยหนูไม่ไหวแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นจู่ๆนะคะฤาษีเนี่ยก็ได้บินมาหาสุดสาครนะคะ แล้วก็ได้ทำการช่วยสุดสาครให้ขึ้นมาสู่บนเหวนะคะ แล้วก็ได้มีการสอนสุดสาครว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆ เพราะว่าใจของมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่เดาได้ยากนั่นเองค่ะ และเรื่องราวนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้ ทั้งบทนี้นะคะที่เด็กได้ฟังมาตั้งแต่ต้นนะคะ ก็คือการผจญภัยของสุดสาครตอนสุดสาครเข้าเมืองการะเวกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคุณค่าที่ได้จากเรื่องนี้กันค่ะ คุณค่าด้านแรกเลยนะคะ คือคุณค่าด้านเนื้อหาค่ะ เนื้อหาของเรื่องนี้นะคะ มีความตื่นเต้น สนุกสนาน มีลักษณะของแนวผจญภัยค่ะทำให้น่าติดตามต่อนำเสนอเรื่องราวของตัวละครนะคะ ที่มีทั้งหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายเผ่าพันธุ์นะคะ ดินแดนหรือว่าสถานที่นะคะ ก็มีความแปลกใหม่ค่ะ มีฉากแล้วก็มีบรรยากาศนะคะ ที่เราได้อ่านมาเนี่ยมีความน่าตื่นตาตื่นใจค่ะ ด้วยจินตนาการอันมหัศจรรย์ของผู้แต่งนั่นก็คือท่านสุนทรภู่นั่นเองค่ะ คุณค่าด้านที่2นะคะเด็กๆก็คือคุณค่าด้านวรรณศิลป์นั่นเอง ในการแต่งเรื่องนี้นะคะ ท่านสุนทรภู่ค่ะ ได้มีการใช้กลอนสุภาพหรือว่ากลอนแปดนะคะ ในการแต่งค่ะ คุณค่าทางด้านนี้นะคะ ท่านเนี่ยได้มีการใช้ศิลปะในการแต่งโวหารภาพพจน์ได้เป็นอย่างดีค่ะ มีความไพเราะ มีความสละสลวยของภาษานะคะ มีการใช้รูปแบบจังหวะค่ะ ที่เหมาะสมกับเนื้อหา ส่วนวิธีการแต่งของท่านนะคะ เด็กๆก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ สามารถสื่ออารมณ์ได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็สื่อความคิดที่สร้างสรรค์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นบทกลอนต่อไปนี้ค่ะ
ดูลิ่วลิ่วปลิวต่ายไปตามคลื่น เหมือนเดินพื้นแผ่นตลิ่งวิ่งหยอยหยอย ยิ่งลมกล้าม้าโลดกระโดดลอย พระหน่อน้อยนั่งชมยมนา ดูกว้างขวางว่างโว้งละหลงลิ่ว เห็นริ้วริ้วเรี่ยรายทั้งซ้ายขวา สวนละเมาะเกาะใหญ่แต่ไกลตา อุปมาเหมือนหนึ่งแหนแลลิบลิบ
คุณค่าด้านต่อไปนะคะเด็กๆคือคุณค่าด้านอารมณ์นั่นเองค่ะสำหรับคุณค่าด้านอารมณ์นะคะ ครูจะยกตัวอย่างบทประพันธ์ดังต่อไปนี้ค่ะ
โอ้องค์พระอภัยก็ไปลับ ไม่เห็นกลับคืนมานิจจาเอ๋ย จะคลอดบุตรสุดใจเมียไม่เคย ที่ไหนเลยจะตลอดรอดชีวา นางครวญคร่ำรำไรไห้ละห้อย น้ำตาย้อยพรั่งพรายทั้งซ้ายขวา ให้กลุ้มกลัดอัดอั้นหวั่นวิญญา ด้วยเป็นปลาแปลกนางอย่างมนุษย์
จากบทประพันธ์ข้างต้นนะคะ เด็กๆที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้นะคะ ซึ่งเป็นตอนที่นางเงือกค่ะได้ให้กำเนิดสุสาคร เด็กๆจะสังเกตให้เห็นนะคะ ว่าท่านสุนทรภู่เนี่ยได้มีการเลือกใช้คำนะคะ ที่สื่ออารมณ์ ได้ทั้งความสะเทือนใจนะคะ แล้วก็ความรักที่แม่มีต่อลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งและนี่นะคะก็คือคุณค่าทางด้านอารมณ์ค่ะ คุณค่าด้านสุดท้ายนะคะ เด็กๆคือคุณค่าด้านข้อคิดและการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะข้อแรกนะคะคือคุณค่าข้อคิดในเรื่องของความกตัญญูต่อพ่อแม่นั่นเองค่ะ จากเนื้อเรื่องนะคะเราจะเห็นว่าสุสาครค่ะ มีความกตัญญูต่อแม่นะคะ ก็คือนางเงือก มีความกตัญญูต่อฤาษีนะคะ แล้วก็มีความกตัญญูต่อบิดา นั่นก็คือพระอภัยมณีนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นหน้าตั้งแต่เด็กๆนะคะ แต่ก็ยังมีความรัก มีความที่อยากจะเจอหน้าพ่อนะคะ จึงเดินทางออกไปตามหาพ่อนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือข้อคิดความรักของแม่แล้วก็พระฤาษีนะคะ ที่มีต่อสุสาครค่ะ เราจะเห็นได้ว่าทั้งแม่แล้วก็ฤาษีนะคะ มีความรักแล้วก็มีความเป็นห่วงสุสาครเป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยตัวของฤาษีเองเนี่ยก็มีทั้งการมอบไม้เท้าวิเศษ มีการมอบไม้นิลมังกร แล้วก็มีการมอบปิ่นทองคำนะคะ ให้กับสุสาครนั่นเองค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะคือข้อคิดในเรื่องของอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในข้อคิดส่วนนี้นะคะ จะไปปรากฏอยู่ในส่วนปลายหรือว่าส่วนตอนจบนะคะของเรื่องนั่นเองค่ะ ตอนที่พระฤาษีเนี่ยได้สอนกับสุสาครนะคะ อย่าไว้ใจใครง่ายๆค่ะ เด็กๆสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความกตัญญูนะคะ เราในฐานะที่เป็นเด็กนะคะ หน้าที่หลักของเราก็คือการเรียนหนังสือใช่ไหมคะเด็กๆ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการตั้งใจเรียนอ่านหนังสือนะคะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นเครื่องการันตีนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถตอบแทนบุญคุณให้กับผู้มีพระคุณของเราได้ค่ะ ต่อไปนะคะในเรื่องของการอย่าไว้ใจใครง่าย ๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยจะต้องชอบเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ แน่นอนเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า TikTok นะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ จะมีโฆษณาเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เด็กๆจะต้องกลั่นกรองให้ดีนะคะ ว่าสิ่งที่เด็กเห็นนั้นเป็นความจริง หรือว่าเป็นความเท็จนั่นเองค่ะ เราจะต้องไม่เชื่อใจหรือว่าไม่เชื่อสิ่งต่างๆ ที่เราเห็นนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ถ้าหากเด็กๆกำลังกลับบ้าน หรือว่าไปพบเจอใครนะคะ ที่มีการบอกว่าหนูไปกับลุงไหมหนูไปกับพี่ไหมเด็กๆ อย่าเชื่อใจใครง่าย ๆนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ อาจจะนำพาเด็กๆเนี่ยไปสู่อันตรายได้ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงไหนเอ่ย เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในรอบตัวของเราหมดเลยนะคะ ถ้าหากเด็กๆ เนี่ยตั้งใจเรียนบทนี้นะคะ แล้วก็นำข้อคิดที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงนะคะ คุณครูเชื่อเลยว่าเด็กๆ จะสามารถเป็นคนเก่ง เป็นคนดี แล้วก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องการนำข้อคิดไปปรับใช้ในชีวิตจริงกันนะคะ เด็กๆ ซึ่งวันนี้คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างบทประพันธ์มาทั้งหมด 3 บทประพันธ์นะคะ ซึ่งปรากฏอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ฤาษีนะคะ หรือว่าโยคีค่ะ มาช่วยสุดสาคร แล้วก็สอนสุดสาครนะคะ ให้รู้จักคบคน ให้รู้จักระวังตนเองนะคะ ตลอดจนการปฏิบัติต่อบุคคลต่างๆ อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนพร้อมกันเลย
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน
จากบทประพันธ์ข้างต้นนะคะ เด็กๆจะให้ข้อคิดเกี่ยวกับว่า อย่าไว้ใจใครง่าย ๆนะคะ จิตใจของคนเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ วันนี้คิดดีปฏิบัติดีนะคะ วันพรุ่งนี้อาจจะคิดไม่ดีแล้วก็ปฏิบัติไม่ดีก็ได้นะคะ ซึ่งก็เปรียบเสมือนกับเถาวัลย์ในป่านะคะ ที่พันเลี้ยวคดไปมาไปมานะคะ แต่ก็ยังไม่คดเท่ากับจิตใจของคนเรานะคะ เพราะว่าจิตใจของมนุษย์เราเนี่ยไม่อาจจะเดาได้ค่ะ เหมือนกับคำที่ว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ จะไว้ใจใครนะคะ ก็ต้องคิดไตร่ตรองแล้วก็พิจารณาให้ดีนั่นเองค่ะ
มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา
จากบทประพันธ์ข้างต้นนะคะ เด็กๆก็จะให้ข้อคิดเกี่ยวกับว่ามนุษย์เรานะคะ คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็จะเป็นพ่อและแม่นะคะ หรือจะเปรียบอีกอย่างก็คือผู้ที่เลี้ยงดูเรามาผู้ที่มีพระคุณนั่นเองนะคะ เราต้องให้ความรักความดูแลเอาใจใส่นะคะ แก่บิดามารดาของเรานะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นที่พักพิงทางด้านกายและใจของเรานั่นเองค่ะ จึงจะถือได้ว่าเรานั่นเองนะคะเป็นคนดีค่ะ
แม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานหนา รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี
จากบทประพันธ์ข้างต้นนะคะ เด็กๆก็จะสอนให้เราเนี่ยรู้จักระมัดระวังนะคะ รอบคอบ รักษาเนื้อรักษาตัวของเรานะคะ ให้พ้นจากอันตราย เราไม่มีทางรู้เลยค่ะเด็กๆว่าใครเนี่ยเขาคิดอย่างไรกับเรานะคะ การเรียนรู้ที่จะรับมือแล้วก็เอาตัวรอดค่ะ จึงเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมาก ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะที่คุณครูได้สอนเกี่ยวกับข้อคิดไปนะคะ เด็กๆสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการอย่าไว้ใจใครง่าย ๆนะคะ หรือรวมไปถึงการมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณต่อพ่อแม่นะคะ หรือว่าจะเป็นการที่เราเนี่ยรู้จักรอบคอบต่อสิ่งต่างๆ รอบตัวนะคะ เด็กๆสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ทุกสถานการณ์เลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆสำหรับบทเรียนการผจญภัยของสุดสาครตอนสุดสาครเข้าเมืองการะเวก เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหมเอ่ย ถ้าสนุกนะคะ เด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนในบทต่อๆไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีเรื่องราวให้เด็กๆติดตามอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปนะ มีอะไรบ้างคะ ตัวละคร เนื้อเรื่อง คุณค่า แล้วก็การนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆ พร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมร่วมกันเลยสำหรับวันนี้นะคะครูพี่แก้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สำหรับบทเรียนหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ